เรียนอาจารย์ประจำวิชาที่เคารพและสวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน กลุ่มของพวกเราคือกลุ่มผึ้งน้อย มีสมาชิกทั้งหมด 4 คนดังนี้ค่ะ 1. นายปัณทัศน์เกรียงธนกุล 2. นายพิรวิทย์ผู้กิจกำจร 3. นางสาวกมลพรคำก้มกวด และ 4 ดิฉัน นางสาวชุติมานาเมืองรักค่ะ กลุ่มของพวกเราจะมาในบทความเรื่อง ความแตกต่างระหว่างซอฟต์แวร์ ระหว่าง shareware กับ freeware ค่ะ
ครับบทความของเรานะครับจะเขียนเกี่ยวกับความแตกต่างระหว่าง shareware กับ freeware ข้อกำหนดต่างๆ ข้อดีข้อเสียของ shareware และ freeware ครับ
ค่ะ shareware กับ freeware นะคะ เป็นซอฟต์แวร์เป็นชนิดของซอฟต์แวร์ที่ผู้ใช้ใช้ในการดาวน์โหลดโปรแกรมบนเครือข่ายอินเทอร์เน็ตมาใช้งาน ซึ่งซอฟต์แวร์ทั้งสองชนิดนี้เป็นซอฟต์แวร์ที่มีลิขสิทธิ์ทั้งสิ้น แต่ผู้สร้างปล่อยให้บุคคลภายนอกเข้าไปดาวน์โหลดโปรแกรมมาใช้งาน โดยมีข้อจำกัดในการนำไปใช้งาน ซึ่ง shareware กับ freeware มีลักษณะที่แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดค่ะ
ครับสำหรับ freeware นะครับเป็นซอฟต์แวร์ที่มีลิขสิทธิ์อนุญาตให้ใช้งานได้ฟรีโดยไม่เสียค่าลิขสิทธิ์และจะไม่จำกัดระยะเวลาในการใช้งานนะครับแต่ freeware เนี่ยจะเป็นข้อจำกัดบางอย่างคือใช้ได้เฉพาะบุคคลไม่สามารถใช้ได้ในเชิงพาณิชย์นะครับแล้วก็จะมี license ก็คือข้อบังคับข้อตกลงก็คือถ้าเกิดไปใช้ในสำนักงานจะไม่สามารถลิงก์ต่อกันให้เครื่องอื่นใช้ได้ครับ
ค่ะสำหรับ shareware นะคะ คือโปรแกรมที่ถูกจำกัดความสามารถไว้ โดยมีข้อจำกัดในเรื่องของระยะเวลาในการใช้งาน หากผู้บริโภคต้องการใช้โปรแกรมอย่างเต็มรูปแบบ จะต้องทำการเสียเงินและลงทะเบียนให้กับผู้พัฒนาโปรแกรมค่ะ
ค่ะ กลุ่มเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ